ค่ะ สำหรับ เมื่อกี้นะคะวิดีโอที่1นะคะก็มันยาวไปนะคะก็ยาวถึง5นาทีนะคะวิดีโอก็จะตัดคือมันไม่สามารถส่ง LINE หรือ Facebook ได้นะคะมันจะอัปโหลดได้ยากมากเพราะว่า ความจุมันเกินนะคะ ความจำมันเกินทีนี้ก็เลยขอมาต่อด้วยวิดีโอที่2นะคะ ก็คือ มาดูตัวอย่างข้อที่4นะคะข้อที่4กันนะคะเศษ1ส่วน4บวกกับเศษ5ส่วน12นะคะเศษ1ส่วน4บวกกับเศษ5ส่วน12เนี่ยก็ตัวส่วนก็ไม่เท่ากันอยู่ดีนะคะ ทำอย่างไรก็ ทำเหมือนข้อ1 2 3ที่ผ่านมานะคะคือเปลี่ยนตัวส่วน4ที่น้อยกว่าให้เป็น12โดยคูณอะไรนะคะคูณ4คูณอะไรได้12ล่ะคะ4คูณ3ใช่ไหมคะเศษ1ส่วน4ต้องคูณ3ทั้งเศษและส่วนนะคะ ใส่วงเล็บปิดนะคะใส่วงเล็บไว้ให้เขาหน่อยนะคะบวกกับเศษ5ส่วน12นะคะ เช่นเดียวกันนะคะขั้นตอนที่1โดยหาทำตัวส่วนให้เท่ากันมาขั้นตอนที่2ต้องหาผลคูณในวงเล็บนะคะก็คือ1คูณ3ได้3 4 3 12นะคะตัวส่วนก็จะเท่ากับอีกจำนวนละค่ะก็เอาไปบวกกันนะคะเศษ5ส่วน12เขียนให้อยู่ในรูปการบวกก่อนบวกแล้วได้เท่าไหร่คะนักเรียนดูค่ะ3บวก5เป็น8ใช่ไหมคะได้เศษ8ส่วน12ข้อนี้เจอคำตอบที่แตกต่างจากข้อ1 2นิดนึงนะคะ แตกต่างอย่างไรแตกต่างกันตรงที่เศษส่วนที่ได้เนี่ยค่ะยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะคะ มันมีจำนวนนับที่หารทั้ง8และ12ได้ลงตัวนะคะจำนวนนับนั้นคือ4นะคะ4หาร8ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะเราเรียนไปแล้วเราทำเป็นใบงานไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะใช้ความรู้นั้นมาหาการบวกลบนะคะ อะไรหาร8และ12ได้ก็คือ4นั่นเองนะคะเมื่อกี้พูดไว้หาร4เราคิดในใจเราอาจจะเขียน คิดในใจ4อะไรได้8 4 2เราก็จะได้เศษใหม่เป็น2 4อะไรได้12 4 3 12นะคะก็จะได้คำตอบเศษ2ส่วน3เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะลืมไปไหมคะ เศษจำได้ไหมคะเศษส่วนอย่างต่ำคือจำนวนเศษและส่วนไม่มีจำนวนนับใดๆหารได้นะคะ มาดูข้อที่5นะคะข้อที่5เศษ5ส่วน7บวกกับเศษ9ส่วน14นะคะก็เช่นเดิมต้องเปลี่ยนเศษ5ส่วน7นะคะ ให้มีส่วนเป็น14เราคูณอะไรดีล่ะ นะ7คูณอะไรได้14 7 1 7 7 2ใช่ไหมคะก็คูณ2ทั้งเศษและส่วนแบบนี้ค่ะนะ บวกกับอะไรนะคะขั้นตอนแรกก็คือหาผล หาส่วนให้เท่ากันบวกกับเศษ9ส่วน14นะคะเท่ากับ ขั้นตอนที่2นำหาผลคูณในวงเล็บนะคะ5คูณ2เป็น10ก็ได้เศษ10ส่วน14เพราะเราต้องทำส่วนให้เท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมคะ7คูณ2ได้14นะคะบวกกับเศษ9ส่วน14อันนี้ได้เท่าไหร่คะ คำตอบที่ได้คือ10บวก9ได้19ส่วน14ข้อนี้คำตอบก็แปลกไปอีก นะคะแปลกตรงไหนคะเศษมากกว่าส่วนเรียกว่าอะไรคะ เศษเกินใช่ไหมคะ เศษมากกว่าส่วนเราต้องตอบเป็น จำนวนคะนะคะคือนำตัวเศษหารตัวส่วน นะคะ ไปดูว่า14คูณอะไรได้19 14คูณ1เป็น14 14คูณ2เป็น28นะคะก็เลยเอาคูณ1ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น1นะคะเหลือเศษอะไรก็เอา14ไปลบ19เหลือเศษ5ก็จะเป็นเศษ5ส่วน14ค่ะนะเพราะฉะนั้นข้อ5เนี่ยก็จะต้องทำเศษเกินเป็นจำนวนคะนะความรู้ จากใบงานที่แล้วนี่เองเลยนะคะ ที่ทำเศษเกินเป็นจำนวนคะนะคะเอามาใช้ด้วยนะคะสำหรับคลิปที่2นี้ก็จะขออธิบายเพียงแค่2ข้อนะคะเดี๋ยวจะเกินเวลาค่ะ